สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ ทางอำเภอปทุมราชนะครับ ตอนนี้ล่มแบบแห้งครับพี่น้อง ล่มแบบแห้งนะครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้องนะครับ มาเบิงงัวทองใกล้คลอด2โตนะครับ ด้านหน้าพี่น้องนี่ครับเป็นงัวทอง8 เดือนครับ อีกตัวหนึ่งสีดำแดงทอง7 เดือนกว่าครับพิกัดคอกงัวนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นแม่ทองที่อ้วนๆและกระทองใกล้ขอดนะครับอ้วนทั้งสี่สองตัวเลย อ่ะเบิงตัวที่หนึ่งก่อนครับพี่น้องครับ ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นงัวทอง 8 เดือนนะครับท้ายสูง137บวกลบครับ เป็นลูกที่สองในท้องนะครับ อาจสิล่มแห้งในเด้อพี่น้อง ล่มอาจจะเขาไม่เนี่ยท้องใกล้คลอดครับ ตันอ้วนตัวนี้นะครับแผ่นหลังนี่แป้นเติร์ดเลยนะครับ แม่นี่เปิดราคาไว้ 22,000 ครับ ส่งฟรี150 กิโลครับพี่น้องครับ 22,000บ่อ้วนบ่เงินแม่นี่ เป็นงวดที่หนังหนาดีนะครับ เคยมีลูกละหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สองในท้อง ประกันท้องนะครับ นี่สูง137สูง137บวกลบนะครับ นี่ใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับ จมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงเขาบ่อยแต่งครับเดิมทุกอย่าง ประกันท้องนะครับ8 เดือน8 เดือน นะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับขวัญจับอยู่หมองนะครับ 22,000นะครับพ่วงหางเลิกดีครับ ต้องบอกว่าแม่นี่ อ้วนแห้ง เป็นงัวพุ่มๆเลิกๆนี่ครับ พี่น้องมองความอ้วนเพิ่น เครื่องดำแดงนะครับ นุ่มสีเต่าครับพ่วงหางดับ นุ่มกำลังลงเต่า ลูกสองในท้องนะครับเด้อลูกสองในท้อง นี่พี่น้องมึงท้องเพิ่นอ่างลางล่ะ เบียงมาดูเบียงไปเบียงไปแล้ว เบียงไป เก่ง นะครับนั่งนาดี 22,000ครับประกันทองให้ครับ ลูกสองในทองครับ สมรามันสมโตมานะครับ สูง137บวกลบนะครับ นี่เล็บดีเขาเท่าดีงัวกินหญ้าเก่งนะครับคอกนี่เขาจะเอาเลี้ยงเก่งเลี้ยงหญ้าดีแห้ง ตัวที่สองเขาอ้วนขึ้นกันนะครับจังเบิ่งกัน โอ้ยทอง ครับหางเลิกดีนะครับนุ่มเริ่มลงเต่าละ นุ่มเริ่มลงเต่าแล้วนะครับ ตัวแรกสูง137บวกลบนะครับ ท้อง8 เดือน มักถึกใจโทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ตัวที่สองเป็นสีดำแดงยังเบิ่งกันครับพิกัดกะเบิ่งมาคักจังไดพี่น้องขี่รถเบิ่งเอานะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ นาเลี้ยงครับ เพราะว่า งัวค่อนข้างจะอ้วน อ้วนและก็ตันนะครับ เป็นงัวพุ่มๆ หนังหนาๆสีนาเลี้ยงนะครับ เขาก็บ่อยแต่งบ่ได้ยังครับพี่น้องเขาสัตว์ งัวลูกสองค่าทอง นะครับ 22,000ครับ ราคาเนี่ยก็บ่ลุกครับพี่น้องเพราะว่าเนื้อหนังเพิ่นดีแห้งเด้ แต่ว่าไม่ขายเนื้อบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นท้องแล้วและก็ท้องใกล้คลอดแล้วพี่น้องบางคนหางเพิ่นเป๋เลียดเป็ดนะครับเลียดเป็ดไปเบียงมาดูเบียงไป เบียงไป เบียงไปเก่ง นะครับเบิ่งฟัง กวางเพิ่น ต่อไปนะครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยเดี๋ยวให้ยางเบิ่งจักหน่อย เดี๋ยวให้ยางโซ่จักหน่อย เบิ่งทายางมันครับพี่น้องครับนี่ครับ งัวท้องตัวที่สองนะครับท้อง7 เดือนกว่านะครับสีดำแดงโบดครับพี่น้อง ท้ายสูง133ไปหา134นะครับท้อง7 เดือนกว่า เปิดราคาไว้นะครับ 21,500 ครับพี่น้อง ส่งฟรีกะ150 กิโลนะครับ นี่พี่น้องโอ้โบดเด้อพี่น้องเด้อโบดจัดเลยนะครับขอบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับเขาหน่อยๆอ้วนคือกัน อ้วนบ่แพ้กันกับตัวแรกนะเพราะว่างัว มาแต่คอกเดียวกันนะครับพี่น้องคอกเดียวกัน นะครับเลิกดีอ้วนดีตันท้อง7 เดือนกว่าไปหา8 เดือนนะครับ 21,500 ครับพี่น้องครับเอาไว้รุ่นลูกนะครับ นี่ขอบหูดำนะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับเขาหน่อยๆงาม หน้าขาโบดนะครับเล็บดีเขาเท่าดีครับโอ้ยทอง นะครับขอให้ได้ตัวแม่งามๆครับสมรามันนะครับสมโตมาตัวละพันแหละครับพอพันเดียวกันกับตัวแรกเพราะว่าเป็นวัวคอกเดียวกันครับพี่น้องพ่อมีเงินก็สามารถที่จะแพ็คได้ครับพี่น้องผมมีราคาพิเศษให้เด้อแพ็คคู ผมมีราคาพิเศษให้นะครับเพราะว่าเอื้อยกับน้องมาน้ำกันนะครับ วันจับดีจับสมองนะครับนะครับเครื่องดำ อันนี้ครับนมสีเตาพ่วงหางดำโบด นมนี่ครับนมงามๆเป็นงัวลูกที่เคยไปดูกับ2ตัว นะครับตัวที่3ในท้อง นี่ครับลมเย็นว่อยๆงัวกับบ่ส้นบ่ยังครับพี่น้องครับ 21,500นะครับประกันท้องนะครับ7 เดือนกว่า7 เดือนกว่า ครับโบดบ่พี่น้องหน้าตา เตรียมโตดีงัวตัว เขาเจ้าเลี้ยงงัวได้ดีเนาะพี่น้อง <laughs> มันกินเก่งนี่แหละ เอา นะครับ นี่หน้าตาน้องเพิ่น นะครับท้อง จักเดือนก่อน7 เดือนกว่านะครับฟันจับชั่วโมงนั้นครับนะครับอ่างลึกดี โบดนะครับเครื่องดำปึ๊ดเลย นะครับอ้วนพี่น้องมึงท้องเพิ่น ว่ามันเขียดแต่ละ สูง133 หา134ครับประกันท้องครับพี่น้องซื้อไปกับไปรุ่นลูกเลยนะครับปลูกพักอีเลือดทารดไอ้ปลูกว่าท่านซื้อเลย เอานะครับ เครื่องดำนี่ครับ จิ้มดำ ดำสนิทเลย อ้วนๆ ตันๆ จังสี่ครับ ทกถอนประกันให้ 15 มื้อทุกตัวครับ ประกันให้ทุกตัว ท้องประกันให้ทุกตัวนะครับ มักถืกใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือพอมีเงินนะครับ ก็สามารถที่จะแพ็คได้นะครับ แพ็คได้นะครับ งัวก็นะครับ จับได้บายได้ครับพี่น้อง เอาเถอะเอามาถ่ายมันก็ค่อนข้างจะตื่นแน่นะครับ ลมแน่ อิหยังแน่แล้ว เอา ยืนงามๆ ลูก สิจบแล้วนะครับ พิกัดนะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ยืนงามๆ เบิ่ง สิจบไปลูก ทักทายเป็นยืนงามๆ ก่อน โอ้ย ลมพัด <laughs> กุกใหม่ อ่ะ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยครับพี่น้องเด้อ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลย ท้อง 7 เดือนกว่าครับ สมบราหมันโต สมบราหมันแดงมานะครับ ตัวแรกกับ 22,000 นะครับ ตัวที่สองกับ 21,500 นะครับ แพ็คคู่มีราคาพิเศษ เอาไปดูลูกครับ ออกไล่เลี่ยกันนั่นแหละนะครับ พ่อพันธุ์เดียวกัน เอา นี่ครับ บด นะครับ อ่ะ ไป ย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จักหน่อยจะไปลงคลิปให้พี่น้อง ใกล้ๆ กับขี่รถมาเบิ่งเอาคือเก่าครับพี่น้องครับ อยู่บ้านสหกรณ์ครับ ทางเข้าอยู่ข้างปั๊มน้ำมัน ปตท. ไป ย่างโซ่นี่ละ แล้วละ ดูง่ายเบิดทุกตัวครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม